วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร นายแพทย์สุรินทร์นำคณิสร รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองสามวา นายแพทย์สมเกียรติอัศวโรจน์พงศ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลาง พร้อมคณะ เข้าเฝ้ารับพระราชทานยาฟาวิพิราเวียร์จำนวน หนึ่งหมื่น เม็ด เพื่อนำไปใช้แจกจ่ายแก่ชุมชน และผู้ที่ใช้แรงงานที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร